เลือกไปนะ
เราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้วอย่ามายุ่ง
หากข้าได้พี่เป็นตัวเป็นตน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลือกไปนะ ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่อีก มาทำงานมั่งไม่มามั่งหรือนี่มันแย่จริงๆ
เออคิดว่าอัวอยากทำมากไงวะงานแบบนี้อัวไม่ได้อยากทำหรอก
อายาป้ากลับมาลือโอสาเอาลือมาฝากลือนี่มันไม่เอาไหนจริงๆ
อาสวัสดิ์ของเราก็โตมากแล้ว ต้องออกเรือนไปมีภรรยาสักที
เห็นว่ามีอากิมลี้ลูกเจ้าสัวไล่หาว มีเงินมีทองมากมาย ลูกชายเราจะได้มีกินมีใช้ เป็นผู้เป็นคนสักที
อัวก็ขอให้ลือทั้งสองคนรักกันนานๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะอาสวัสดิ์อากิมลี
ลือก็ดูแลอากิมลี้ดีๆนะอาสวัสดิ์รักกันรักกัน
หรือสองคงเหมาะสมกันทั้งฐานะและการศึกษาอาสวะ ต้องดูแลลูกสาวอ้วนนะ หรือขโมยเงินอ้วกใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไม่ได้ ต้องให้อากิมลีลูกสาวอ้วเลิกกับเรือ
อัวไม่ได้ขโมยนะเตี่ยอัวแค่ขอยืมเงินแค่เนี้ยเดี๋ยวอัวก็หามาคืนได้ ไม่เอาก็ได้โธ่
อาสวัสดิ์หรือทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่แล้วขโมยเงินเตี่ยเหรอ
เออใช่จะทำไมโธ่เงินแค่เนี้ย เดี๋ยวให้อัวก็หามาคืนได้
นี่เดี๋ยวก่อนมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิ
อย่ามายุ่ง ป๊าช่วยอัวหน่อยได้ไหมอัวไม่มีที่ไป ไม่มีงานไม่มีเงินเจ้าสัวไล่เห่ามันกล่าวหาว่าอัวขโมยเงินมัน แถมยังให้อัวเลิกกับอากิมลีอีก
อ้าวเจ้าสัวทำนี่ได้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอัวจะใส่ข้าวในรถไถไปขายที่ชายแดนรับรองเรารวยแน่ๆ
จริงเหรอป้าเราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้ว
เกิดเรื่องแล้วนายไอ้ห้อยที่มันเอาข้าวไปขายที่ชายแดนอ่ะตอนนี้โดนตำรวจจับไปหมดแล้วครับ
ไอ้ยา ลวกลงทุนไปหมดแล้วอ้วก็เจ๊งดิจับได้ไงเนี่ย
อาเก๋าเสียลือแล้วอัวคงต้องไปบวชชีเพื่อเป็นบุญกุศลให้ลือ
อาป้าหลับให้สบายนะ ส่วนม้ากับสมบัติอ่ะเดี๋ยวอัวจะดูแลให้เอง
เฮ้ย เงินที่ติดเสียไว้เมื่อไหร่จะมาคืนวะ ติดมาหลายงวดแล้ว
เอออัวมีเด็กอัวก็คือเองแหละอย่ามาเซ้าซี้
ปากมันดีว่ะสงสัยปากมันอยากจะมีสีว่ะ
โอ้ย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  โอ้ my sweetheart ของพี่ ตอนนี้ไม่มีมารหัวใจมากีดกันความรักของเราแล้ว พี่จะได้รักเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
แต่ครานี้พี่ช่างขัดสน หากข้าได้พี่เป็นตัวเป็นตน คงหาความมั่นคงมิได้แน่ ครองคู่กันมิได้แท้ จะพากันฉิบหายวายป่าน พี่จงกลับไปเสียเถิด
พี่รักสร้อยนะอย่าจากพี่ไปเลย ให้โอกาสพี่เถอะ
พอเถอะพี่ กลับไปเถอะ
สร้อย ให้โอกาสพี่เถอะ
ปล่อย
สร้อย พี่รักสร้อยนะสร้อย ชีวิตอัวไม่เหลืออะไรแล้ว ป้าก็ตาย ม้าก็หนีไปบวชชี คนที่อัวรักเขาไม่รักอัว ชีวิตอัวพังพินาศหมดแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้ว ม้า
มาหาม้าหรืออาสวัสดิ์หรือมีอะไรหรือเปล่าหรือมีอะไรให้ม้าช่วยไหม
อัวแค่อยากให้ม้าหางานให้อัวทำงานอะไรก็ได้ตอนนี้อัวไม่เหลืออะไรแล้ว
อัวจะมั่นใจได้ยังไงอาสวัสดิ์ว่าลือจะไม่เป็นแบบนั้นอีก
อัวสัญญานะม้าอัวจะไม่ทำให้ผิดหวังอัวจะตั้งใจทำงานจะไม่เสเพอีกแล้ว
สวัสดิ์เดี๋ยวอัวจะช่วยหางานให้ลือแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ